สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันตอนบ่ายนะครับ ยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจในการส่งมอบ Alphard SC นะครับ จากรถล็อตที่เข้ามาล่าสุดทั้งหมด แปด คันนะครับ แล้ววันนี้นะครับอ้นก็ มาทำหน้าที่แทนพี่เอกนะครับในการส่งมอบ รถผู้พิทักษ์นะครับ ครอบครัว Alphard นะครับ SC สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ให้แด่คุณอนุรักษ์นะครับ สวัสดีครับคุณอนุรักษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับดีใจและตื่นเต้นกับ เจ้าของรถนะฮะในล็อตแรกทั้งหมด แปด คัน
ครับผม
ดีใจไหมครับคุณอนุรักษ์
ดีใจครับผม <chuckles>
และดีใจมากไหมฮะวันที่เซลล์บอกว่ารถของคุณอนุรักษ์มาถึงแล้ว
โอ้โฮ สุด ๆ เลยครับผม <chuckles>
<laughs> ต้องบอกก่อนนะครับ ก่อนหน้าที่คุณอนุรักษ์จะจะมีวันนี้ในการรับรถนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นวินาทีที่ เราเฝ้าโฟกัสกันเนาะคุณอนุรักษ์ฮะ
ครับผม
เฝ้าโฟกัสกันตั้งแต่ติดตามเพจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไหนลองเล่านิดนึงครับว่าก่อนจะมาถึงวันนี้ฮะได้มีการติดตามเพจอะไรกันบ้างจนถึงวันจอง และจนมาถึงวันนี้ครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ ก็ ก็ติดตามเพจคุณเอ๋อะครับผม
ครับผม
ข้อ ข้อมูลทุกอย่างก็อยู่ในนั้นหมดเลย
ฮะ
จนคุณเอ๋บอกว่ารถจะขาดตลาด อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่พอมันเดือน เดือน สอง เดือนนี้จะมีรถเข้ามา ก็เลยทำให้แบบรีบจองเลยครับ <chuckles>
<laughs> พอทราบข่าวว่าจะมีรถเข้ามาภายในเดือนสองเดือนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ทำการติดต่อเข้ามาทางฝ่ายขายเรา นะครับ
ใช่ครับ
แล้วพอติดต่อมาเสร็จปุ๊บคุยวันนั้นได้เข้ามาดูรถไหมฮะหรือว่าโอนจองกลางอากาศเลยฮะ
ก็ไม่ได้เข้ามาดูครับ ก็จองเลยครับ
ไม่ได้เข้ามาดูเลยนะฮะจองเลยทันทีนะครับเพราะทราบว่ายังไงคือได้รถแน่นอน
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่แหละครับคือ หลักๆเลยนะฮะอยากให้ได้ยินจากปากลูกค้าเลยนะครับว่าณวันนี้การที่เรา ส่งมอบรถ Alphard สองพันยี่สิบสอง กันแบบนี้ได้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของข้อมูล ทางด้านโซเชียลอย่างเดียวนะฮะ แต่เรายังมีการอัปเดตสิ่งที่เป็นจริงนะครับว่าเราสามารถนำส่งมอบให้กับลูกค้าได้เมื่อไหร่ยังไงด้วยนะครับจนทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจ นะครับ
ครับผม
แล้วก็มาถึงวันนี้นะครับเอาละฮะอันนี้คืออีกหนึ่ง
ครับ
เสียงนะครับจากเสียงแรกของเมื่อเช้านะครับจากพี่คำลนต่อยอดมานะครับเป็นคุณอนุรักษ์นะครับตอนบ่ายวันนี้นะครับ เอาละฮะเดี๋ยวก่อนที่จะให้น้องทรายนะครับพาชมเรียนรู้ตัวรถนะครับรอบๆคันนะครับ อ้นก็ขออนุญาตนะครับในการที่เป็นตัวแทนนะครับแทนพี่เอ๋นะครับ
ครับผม
ในการส่งมอบรถคันนี้ให้กับคุณอนุรักษ์และก็ครอบครัวนะครับเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผม อ่าอันดับแรกนะฮะอันนี้จะเป็นหมอนนะฮะของ เอ อี วาย นะครับ นะครับแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะฮะรถสวยๆอย่างนี้ เราก็จะมีกิฟต์เซตนะฮะเดี๋ยวน้องทรายทับหมอนไปก่อนนะฮะ มี gift set นะครับตรงนี้นะครับเป็นชุดดูแลนะครับ ทั้งภายในภายนอกของตัวรถยนต์นะครับ และก็ อยู่ด้านนี้ครับ
ครับ
ช่อดอกอ่าเปลี่ยนจาก ช่อดอกไม้นะฮะ เป็นชุดสมุนไพร นะครับ ก็เข้ากับยุคทันสมัยนะครับ
ครับผม
ยังชะล่าใจไม่ได้กับโควิดนะ
<chuckles> ใช่ครับ
คุณอนุรักษ์นะฮะยังชะล่าใจไม่ได้ดังนั้นต้องมีชุดนี้คู่บ้าน
ใช่ครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยวน้องทรายช่วยถือไว้หน่อยฮะ เท่านั้นไม่พอฮะนี่ครับ สมัยก่อนให้เป็นช่อฮะ ตอนนี้ครับเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ให้เป็นกระถางเลยนะครับก็ขอมอบ อ่าดอกกุหลาบเป็นต้นเลยนะฮะให้กับทางคุณอนุรักษ์ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยว
ครับ ขอบคุณครับ
ช่วยประคองหน่อยครับ และสิ่งสำคัญนะครับสุดท้ายนะครับ วันนี้นะครับ อ้นนะฮะก็เป็นตัวแทนของพี่เอ๋นะครับแล้วก็ AEY Auto Import นะครับก็ถือ ฤกษ์งามยามดีครั้งนี้ส่งมอบอย่างเป็นทางการให้กับคุณอนุรักษ์แล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับขอให้รถคันนี้นะครับนำพาความรุ่งเรืองนะครับ
ครับ
ค้าขายร่ำรวย นะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและก็ขับขี่ปลอดภัยใช้รถคันนี้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคร
ครับ ครับ ขัอบคุณครับ
บ ครับ
ครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ครับ
นี่แหละฮะยินดีต้อนรับคุณอนุรักษ์และครอบครัว ของคุณอนุรักษ์นะฮะเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import อย่างเป็นทางการและก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าเรานะครับ ก็จะได้มีโอกาสแบบนี้นะครับในการดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจ AEY Auto Import เช่นเดียวกันเอาละฮะอยากจะ ให้ คุณอนุรักษ์ครับฝาก อะไรสักนิดหนึ่งครับกับแฟนเพจที่อยู่ทางบ้านหรือคนที่กำลังมองและตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะ เราจะเลือกใช้บริการจาก AEY Auto Import อย่างไรบ้างอยากจะ ให้คุณอนุรักษ์นะฮะฝากแนะนำกับทางบ้านนิดนึงว่า เอ ว าย นั้นดีอย่างไรบ้าง
ครับผม
นะครับ
ก็อยากจะแนะนำแฟนเพจทุกคนนะครับ ที่นี่ศูนย์บริการครบวงจรครับ มาที่เดียวจบ แล้วก็ service โอเค ทุกอย่างโอเคหมดครับ เรียนเชิญครับผม
ที่สำคัญได้รับรถ
รับรถเร็วด้วยครับ <laughs>
<laughs> ตรงตามที่คุยกัน
ใช่ครับผม
นะฮะนี่แหละครับอีกหนึ่งปากหนึ่งเสียงนะฮะจากคุณอนุรักษ์นะครับ
ครับ
ครับผมเอาละฮะช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะให้ทางน้องทรายนะครับแนะนำเกี่ยวกับตัวรถนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะ ให้ทางน้องทรายแนะนำวิธีการใช้งานด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องทรายพา ทุกคนที่อยู่ทางกล้องนะฮะชมรอบตัวรถนิดนึงแล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะได้สอนวิธีการใช้งานคุณอนุรักษ์นะครับอ่าน้องทรายเชิญครับ
ได้ครับ
ครับผม อ่าเลยฮะไล่มาเลยครับ เรื่องของระบบตัวรถครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี สามดวงนะคะ เป็นปรับสูงต่ำอัตโนมัติเครื่องยนต์เป็น
เครื่องยนต์เป็นตัวอะไรฮะ
เอ่อ เครื่องเบนซินนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซีค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้านะคะ แล้วก็จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ค่ะ แล้วก็นะคะ จะมีตัว blind spot นะคะ คันนี้ลูกค้าติดสครับเพจเพิ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ สีดำภายในเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ร้อยนะคะ ยังไงเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ แฟนเพจทุกท่านนะคะ ถ้าอยากได้รับรถเร็วเนี่ย ก็คือทักเข้ามาหา ที่เราได้เลยค่ะ รับรองจองไว้ก็คือได้รับรถแน่นอนค่ะ
เชิญเลยครับคุณอนุรักษ์ครับ เอาละฮะวันนี้ก็โอ้นะฮะก็ถือว่ามาทำพิธีส่งมอบนะครับอย่างเป็นทางการให้กับทางคุณอนุรักษ์นะฮะและก็ครอบครัวนะครับ เหมือนเดิมครับตอนนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะฮะAlphardนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ที่เบอร์ฮอตไลน์นะครับสองเบอร์นี้นะครับศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก หก หกและศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า เก้า เก้านะครับอันนี้คือเป็นเบอร์ฮอตไลน์สามารถโทรโดยตรงได้เลยและใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นรูปภาพต่างๆนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ นะฮะ ไลน์ แอดนะฮะ แอท เอ อี วาย Auto นะครับ ส่วนสำนักงานนะครับสำนักงานใหญ่นะครับเราตั้งอยู่ที่ใกล้ๆแยกมีนบุรีนะครับรามอินทรากมสิบสี่นะครับ และอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่โคราชนะฮะเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชนะครับติดกับกรมกรมขนส่งทางบกนะฮะ ติดกันเลยนะฮะรั้วนะฮะติดกันเลยอยู่ที่โคราชนะครับก็ในส่วนของโคราชนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็จะมีงานมอเตอร์โชว์เป็นมินิมอเตอร์โชว์นะครับวันที่ยี่สิบหก และยี่สิบเจ็ดด้วยนะครับบอกได้เลยนะครั้งนี้ จุจุเลยนะฮะรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังน้องทรายนะสีแดงแบบนี้ จะได้ไปยนต์โฉมที่โคราชด้วยเอาแล้วสิเอาปลากระเบนไปโผล่ที่โคราชเลยนะคุณอนุรักษ์งานนี้จัดเต็มจริงๆนะครับและก็ยังมีอีกหลากหลายรุ่นเลย ที่ พาไปให้พี่น้องชาวโคราชได้ชมกันอย่างจุใจไม่ต้องมากรุงเทพเลยนะครับ เอาละครับวันนี้อ้นนะฮะแล้วก็คุณอนุรักษ์แล้วก็น้องทรายนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะฮะแล้วก็เราเจอกันไลฟ์หน้านะครับช่วงนี้หลังจากนี้เดี๋ยวให้น้องทรายพาคุณอนุรักษ์สาธิตวิธีการใช้งานนะครับวันนี้เราลากันเท่านี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ